ฝันเห็นผี การฝันเห็นผีไม่ใช่เรื่องแปลก เราทุกคนล้วนแล้วแต่เคยฝันเห็นผีกันอย่างน้อยคนละครั้ง ผีเป็นสัญลักษณ์ของปัญหาในอดีต ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข และยังคงส่งผลกระทบต่อคุณ หรืออาจจะหมายถึงสถานการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจ ที่คุณไม่สามารถหลบหนีได้ การฝันเห็นผี หมายความว่าสิ่งที่คุณตั้งใจ หรือวางแผนไว้อาจจะเป็นจริงได้ยาก ซึ่งอาจตีความได้ในแง่ลบ และอาจเป็นความฝันที่เกิดขึ้นก่อนที่คุณจะเริ่มทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือเมื่อคุณรู้สึกถึงแรงกดดัน อาจเป็นสัญลักษณ์ถึงการกลัวความตาย หรือการรู้สึกผิด ฝันเห็นตัวเองกลายเป็นผี หมายความว่าสิ่งที่คุณปรารถนานั้นอยู่ไกลเกินเอื้อม คุณก็เลยรู้สึกอยากหลบหนีจากชีวิตจริง และไปอยู่ในความฝัน ฝันว่าได้สัมผัสกับผี ทุกคนรู้ว่าผีมีอยู่จริง แต่ไม่สามารถสัมผัสได้ หรือรู้สึกถึงพวกมันได้ การที่คุณสัมผัสกับผีได้หมายความว่าคุณสู้กับอะไรที่เลวร้าย หรือความเครียดในชีวิต คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆในชีวิต แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น ฝันเห็นสมาชิกในครอบครัวเป็นผี คนที่คุณฝันเห็นว่าเป็นผีนั้นอาจเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ หรือทำร้ายคุณ และอาจตีความเป็นสัญญาณเตือนว่าต้องระวังในสิ่งที่คุณทำ หรือพูดต่อหน้าคนเหล่านี้ ฝันว่าคนที่ตายไปแล้วเป็นผีมาหา หมายความว่าคุณรู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำหรือเคยพูดกับใครบางคน และไม่สามารถที่จะแก้ไข หรือฟื้นมิตรภาพกับคนคนนั้นได้แล้ว ฝันว่าผีทำร้ายคุณ หมายความว่าคุณเคยมีอดีตที่เลวร้าย ที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด และรู้สึกแย่ แต่ในที่สุดคุณก็สามารถปลดปล่อยอดีตนั้นไปไม่ต้องยึดติดกับมันอีกแล้ว ฝันเห็นผีมาหลอก หมายความว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่แข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะ หรือแก้ปัญหาบางอย่าง และปัญหาเหล่านั้นก็จะตามมาหลอกหลอนคุณถึงในชีวิตจริง ฝันว่าผีพูดกับคุณ หมายความว่าคนรอบตัวคุณกำลังวางกับดัก วางแผนไม่ให้คุณก้าวหน้าในการทำงาน ฝันว่าวิ่งหนีผี หมายความว่าคุณกำลังพยายามหนีจากปัญหาในชีวิต ฝันเห็นผีสีขาว ถือเป็นโชคดี เพราะมันหมายความว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีบางอย่างในเร็วๆนี้ ฝันเห็นผีสีดำ ถือเป็นลางร้าย เพราะมันจะนำข่าวร้ายมาให้คุณ อาจเป็นไปได้ว่าสมาชิกในครอบครัว หรือคนสนิทมิตรสหายอาจจะเจ็บป่วย หรือมีคราวเคราะห์ ทำนายฝันตอนฝันเห็นนางไม้ การฝันเห็นนางไม้หมายความว่าคุณกำลังจะได้รับโชคลาภที่คาดไม่ถึง และโชคลาภที่ว่านี้ก็จะส่งผลต่อชีวิตของคุณ ถ้าคุณทำธุรกิจ ธุรกิจก็จะเป็นไปด้วยดี มีคนหนุนหลัง หรือมีงานใหญ่ที่จะทำให้ธุรกิจของคุณโด่งดังในพริบตา และสัญญาณของความโชคดีที่ว่านี้จะมาในรูปลักษณ์ของผู้หญิงที่อายุมากกว่า หรืออายุเท่ากันแต่ดูเป็นผู้ใหญ่น่านับถือ ฝันว่าพูดกับนางไม้ นางไม้ไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏตัวให้เห็นง่ายๆ ฝันนี้หมายความว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสที่หายาก เช่น ได้เป็นหัวหน้าโปรเจกต์ ธุรกิจได้กำไรก้อนใหญ่ หรือได้รับทุนไปเรียนต่อ นอกจากนี้ยังหมายความว่ามีคนดังค้นพบความสามารถที่ซ่อนอยู่ของคุณ ทำให้พวกเขาประทับใจและต้องการที่จะร่วมงานกับคุณ และมันก็จะกลายเป็นก้าวแรกของการเดินตามความฝัน ฝันว่าขอพรขอโชคลาภกับนางไม้ หมายความว่านิสัยไม่ดีในตัวคุณกำลังจะทำให้เกิดการสูญเสียบางอย่าง ตอนนี้คุณกำลังจะถูกเพ่งเล็งจากคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าหรืออายุมากกว่า ปัญหานี้เกิดขึ้นจากความไม่ละเอียดอ่อนและไม่รอบคอบของคุณเอง นอกจากนี้คุณยังมองว่าตัวเองพิเศษเหนือกว่าใคร ไม่ยอมรับฟังความเห็นของคนอื่น ทำให้ศักยภาพของคุณด้อยลง และกำลังจะส่งผลต่อหน้าที่การงานในอนาคต ฝันเห็นนางไม้ทำร้ายคน หมายความว่าคุณกำลังจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ คุณเจ็บปวดเพราะคำพูดของคนใกล้ชิด เนื่องจากมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรืออาจหมายความว่าคุณถูกบีบบังคับให้ละทิ้งความเป็นเด็ก ละทิ้งสิ่งที่เคยชื่นชอบเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง คุณรู้สึกต่อต้านอยู่ในใจแต่ไม่สามารถแสดงออกได้ เพราะอีกฝ่ายมีอำนาจมากกว่า ทำนายฝันว่ากลายเป็นผี การฝันว่ากลายเป็นผีเป็นสัญญาณที่ออกมาจากจิตใต้สำนึก ที่บอกให้รู้ว่าคุณได้หลงลืมอะไรบางอย่างไป หรือหมายความว่าคุณหมกมุ่นกับเรื่องในใจมากเกินไป หรืออาจหมายถึงความหวาดกลัว กลัวอนาคตที่มองไม่เห็น หรืออดีตที่ตามมาหลอกหลอน ซึ่งความรู้สึกนี้ทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง และกำลังจะถูกความกลัวครอบงำ ฝันว่าถูกผีทำร้าย หมายความว่าสภาพจิตใจของคุณตอนนี้ไม่ดีเอามากๆ คุณกำลังพบเจอกับอุปสรรคครั้งใหญ่ที่ขัดขวางความสำเร็จของคุณ และคุณไม่สามารถหาทางแก้ไขได้ ทำให้ตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อยทั้งกายและใจ หรืออาจหมายถึงเรื่องราวในอดีตที่คุณลืมไปแล้วกำลังจะกลับมา ทำลายชื่อเสียง หน้าที่การงาน หรือชีวิตคู่ของคุณ อาจมาในรูปแบบของแฟนเก่า ความล้มเหลวในการทำงานก่อนหน้านี้ หรือคู่แข่งที่ร้ายกาจ ฝันว่าถูกผีสิง หมายความว่าตอนนี้คุณถูกผู้มีอำนาจหรือผู้ที่เหนือกว่าบงการชีวิตของคุณ คุณไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้ และต้องทำในสิ่งที่คนอื่นต้องการ สิ่งนี้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหุ่นยนต์ รู้สึกอึดอัด ไม่มีความสุข แต่ก็ไม่สามารถขัดขืนได้ เพราะคุณกลัวถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา อารมณ์ความรู้สึกนี้ส่งผลกระทบด้านลบต่อความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างอย่างมาก ฝันว่าเป็นผีแล้วไปหลอกคนอื่น ความฝันนี้เป็นฝันดี คุณกำลังจะได้ปลดเปลื้องภาระหนักที่แบกไว้มานาน หรืออุปสรรคที่คุณพบเจอกำลังจะได้รับการแก้ไข และหลังจากนี้ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้น คุณสามารถทำในสิ่งที่ต้องการได้โดยไม่มีปัญหา คุณจะได้รับการสนับสนุน หรือมีพลังมากพอที่จะทำในสิ่งที่ฝันมาตลอด และคุณก็อาจจะมีโชคดีได้ลาภก้อนใหญ่โดยไม่รู้ตัวด้วย ทำนายฝันตอนฝันเห็นผีกระสือ การฝันว่าเห็นผีกระสือหมายถึงสัญญาณของความกดดันหรือจิตใจที่กำลังถูกบีบคั้นจนถึงขีดจำกัด คุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก กำลังพบเจอกับปัญหาที่ดูไม่ใช่เรื่องร้ายแรง แต่มีอิทธิพลต่อคุณอย่างมาก เพราะว่าปัญหานี้ทำให้คุณนึกถึงแผลในอดีต ฝันว่ากระสือเข้ามาทำร้าย ฝันนี้หมายความว่าคุณกำลังมีปัญหาทางสุขภาพจิต และอาจจะกลายเป็นเรื่องร้ายแรงได้โดยมีต้นเหตุมาจากปัญหาต่างๆที่รุมเร้า และคุณก็มีทิฐิเกินกว่าจะปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือคนอื่น ปัญหานี้ส่วนใหญ่มาจากการที่คุณเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป ควรเปลี่ยนแปลงทัศนคติและขอความช่วยเหลือจากคนที่ไว้ใจได้ ฝันเห็นกระสือกำลังกินไส้กินของคาวๆ หมายความว่าตอนนี้คุณไม่สบายใจอย่างมาก เพราะบังเอิญได้ไปเห็นคนรู้จักทำความผิดบางอย่าง คุณเลือกที่จะเก็บเป็นความลับ เพราะกลัวตัวเองเดือดร้อนไปด้วย ฝันเห็นคนรู้จักเป็นกระสือ ฝันนี้หมายความว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดี คุณกำลังจะสมหวังในสิ่งที่ฝันมานาน และมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วย คุณควรเริ่มทำธุรกิจเล็กๆของตัวเอง เพราะฝันนี้บอกว่าถึงแม้คุณจะเห็นว่าธุรกิจของคุณอาจไปไม่รอด แต่หลังจากผ่านเรื่องยากลำบากไปได้แล้ว ธุรกิจนี้จะทำให้สถานะทางการเงินของคุณมั่นคงไปได้อีกนาน ฝันว่าสู้กับกระสือ ฝันนี้เป็นฝันดีที่หมายความว่าคุณพร้อมที่จะรับมือกับปัญหาในอดีตแล้ว แม้ว่าเรื่องราวในอดีตจะสร้างบาดแผลให้คุณอย่างใหญ่หลวง แต่มันก็สร้างแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นด้วย ตอนนี้คุณพร้อมที่จะทิ้งอดีตไว้และก้าวต่อไป ทำนายฝันตอน ฝันเห็นผีดิบ การฝันเห็นผีดิบหมายความว่าตอนนี้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง และไม่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้ตามที่ต้องการ ผีดิบเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่หลุดจากการควบคุม หรือสิ่งที่ไม่สามารถคาดเดาได้ คุณเสียใจที่ลงมือกระทำบางอย่างลงไปโดยไม่ยั้งคิด และตอนนี้ก็ไม่สามารถควบคุมเรื่องวุ่นวายที่ตามมาจากการกระทำนี้ได้ มันส่งผลให้คุณเกิดความรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ และกำลังจะระเบิดในไม่ช้า ฝันว่าโดนผีดิบตามล่า ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในภาวะลำบาก เพราะเก็บเอาปัญหาทุกอย่างไว้คนเดียว และมันกำลังจะทำให้คุณเสียศูนย์ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะนิสัยไม่ดีในตัวคุณเองที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไป ว่าสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียว และไม่เชื่อใจคนรอบข้าง ขอแนะนำให้รีบหันไปพึ่งพาคนอื่นหรือหาทางระบายความเครียดบ้าง ไม่อย่างนั้นปัญหานี้จะส่งผลต่อสุขภาพและกลายเป็นเรื่องเรื้อรัง ฝันว่าสู้กับผีดิบ คนที่ฝันว่าสู้กับผีดิบมักจะพบเจอเรื่องไม่คาดคิดที่ส่งผลให้ชีวิตของคนคนนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณกำลังอาจจะต้องเปลี่ยนงานหรือย้ายที่อยู่ ความเครียดจากการไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณเกิดความทุกข์ และเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายที่หวังไว้ ฝันว่าฆ่าผีดิบ ฝันนี้เป็นฝันที่ดี เพราะมันหมายความว่าอุปสรรคทั้งหมดที่คุณพบเจอกำลังจะจบสิ้นลง คุณมีความสามารถในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และฝันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่ากำลังจะมีโชคลาภทางการเงิน แต่ว่าโชคนี้มาจากการกระทำของตัวคุณเอง เช่น การทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้ หรือการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ